คุณสาวรักษ์ตอนนี้29สัปดาห์เมื่อคืนปวดท้องน้อยพักหนึ่งค่ะเป็นอะไรไหมคะ ในอายุครรภ์ประมาณนี้นะคะก็อาจจะมีอาการเจ็บเตือนได้ค่ะซึ่งอาการเจ็บเตือนเนี่ย เขาก็จะมาแบบว่าปวด เขาเรียกอะไรดีก็คือเจ็บเตือนอะก็คือเจ็บปลอมอะ ก็คือเหมือนแบบว่าหน่วงขึ้นมานิดนึงท้องตึงๆแข็งๆเล็กน้อยแล้วก็หายไป แล้วก็อีกสักพักนึงอีกชั่วโมง2ชั่วโมงก็อาจจะมีได้อีกเวลาเรานอนพักหรือนั่งพักจะหายไปนะคะซึ่งพวกนี้ไม่ได้อันตรายนะคะแต่ถ้าเจ็บเตือนกลายเป็นเจ็บจริงนะคะก็คือเข้าสู่ภาวะคลอดก่อนกำหนดเนี่ยอันนี้อันตรายวิธีสังเกตเนี่ยก็คือลักษณะการเจ็บที่มันทำนายไม่ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่อันนี้เราเริ่มทำนายได้แล้วหมายความว่าเราเจ็บไปแล้วแล้วอีกครึ่งชั่วโมงมาอีกแล้ว แล้วพออีกครึ่งชั่วโมงเอ้าอีก15นาทีมาอีกแล้วแล้วหลังจากนั้นก็คือมาเป็นจังหวะเลยคือแบบว่ามาเวลาตรงกันเป๊ะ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 อย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยให้เฝ้าให้ระวังแล้วว่ามันจะกลายเป็นภาวะที่มันเป็นคลอดก่อนกำหนดนะคะถ้าเกิดว่าเราเจ็บทุก15นาทีถี่สม่ำเสมอพักแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะคะควรไปโรงพยาบาลเลยนะคะหรือร่วมกับมีน้ำไหลออกทางช่องคลอดนะหรือว่ามีเลือดออกหรือมีมูกเลือดนะคะหรือแม้กระทั่งลูกเนี่ยดิ้นน้อยอย่างเงี้ยนะคะก็ควรไปโรงพยาบาลไม่ควรรอดูอาการนะคะแต่ถ้าเกิดว่าลูกดิ้นดีนะคะมีอาการเจ็บแต่ว่าพักแล้วดีขึ้นนะคะแล้วก็ทำนายไม่ได้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็ไม่มาอันนี้ไม่เป็นไรนะคะไม่ได้อันตรายเนาะ